เป็นไงบ้าง ฉันน่ะเหรอ กลายเป็นไอ้โรคจิตไปแล้วนะเซ่ เฮ้อ ฉันก็ไม่เป็นไงหรอก กระซิบรักซ่อนหัวใจ ว่าแต่นายเถอะ เป็นไง ก็เหมือนเดิม พวกนักกีฬาญี่ปุ่นแข็งแรงมาก แต่นายก็ชนะใช่ไหม นายรู้ได้ไง ถ้านายแพ้ก็คงบอกว่าแพ้ตั้งแต่แรก ฉันเป็นแบบนั้นเหรอ อืม ฉันรู้จักนายมานานเท่าไหร่แล้ว แม้จะแยกทางกันไปตลอดห้าปี ฉันไม่เคยละความสนใจจากนายเลย แล้วนายบาดเจ็บหรือเปล่า ก็ปกตินั่นแหละ ไม่มีอะไรให้ต้องเป็นห่วง ฉันอยากเจอนายกับจองซูด้วย มาเจอกันดีไหม เวลาเขินนายก็มักจะเปลี่ยนเรื่องแบบนี้ ก็ได้ ร้านเนื้อย่างโอเคไหม ขอเป็นร้านที่มีน้ำรีเฟิลนะ โอเค เดี๋ยวฉันจะจองร้านเอาไว้ แล้วฉันก็รู้ว่า ฉันควรยอมถอย อุ่น เร็วๆเข้า ครับ ฉันไปก่อนนะ แล้วจะติดต่อกลับไป อืม ยังไม่ทันได้บอกลาเลย วางหูแล้ว จะรีบไปไหน เสียใจนิดๆนะเนี่ย นานแล้วที่ไม่ได้คุยกัน อยากฟังเสียงอีกนิดจัง เอ๊ะ อะไรอะ ลืมไปเลยว่ามือยังไม่ได้ล้าง ดันกดรับโทรศัพท์ไป เวรแล้ว เฮ้ย ทำไมฉันทำอะไรน่าอายจัง ฮ่า ชีวิตช่างว่างเปล่า ไหนๆก็เริ่มมาขนาดนี้แล้ว งั้นลองดูซิว่าเราจะทำได้กี่ครั้ง ว้าฮ่าฮ่า ในเมื่อฉันอยู่บ้านคนเดียว บ้านนี้ก็เป็นของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ นี่คือโลกของฉัน แล้ววันนี้ฉันก็ได้คุยกับอุน ได้ฟังเสียงของผู้ชายที่เคยอยู่แค่ในจินตนาการ ฉันยังฟิต ฉันยังเป็นหนุ่ม ฉันจะต้องไปให้ถึงสวรรค์ ฉันต้องไม่มัวนั่งเศร้า ฉันต้องไม่เหงา สิ้นแล้วสติ ฉันจะไม่ยอมแพ้ เหมือนฉันจะสลบไปพักหนึ่ง ฉันน่าจะทำไปสิบครั้ง ความทรงจำช่างดูเลือนลาง ฉันควรอาบน้ำรีบตั้งสติดีกว่า นี่ฉันทำอะไร ก่อนอาบน้ำขออีกสักที อีกนิดเดียวเท่านั้น ขยำ นวดนวด หืม เดี๋ยวนะ เฮ้อ มันไม่ตื่น สิ่งที่ทำได้ก็ทำไปจนหมด ซีรีส์ สารคดี นิยายเสียง หนังโป๊ก็ดูมาแล้วทุกชนิด ลูกพ่อ ตื่นทีเถอะ แต่มันก็ไม่ได้ผล เฮ้อ นี่หรือเป็นผลกรรมที่ฉันทำโรคจิตใส่พนักงานคนนั้น มิน่าในหนังโป๊ถึงเตือน อย่าทำเยอะเกินไป แย่แล้ว ฉันจะตายหรือเปล่า เฮ้อ ฉันหมดสมรรถภาพแล้วจริงๆหรอ ฉันยังไม่ได้มีอะไรกับคนจริงๆเลยนะ ยองฮา มัวทำอะไรอยู่ ไม่ทำงาน ผู้จัดการ ว่าไง ไม่เห็นหรอ คนกำลังเศร้าอ่ะ ไม่เข้าใจกันบ้างเลย ถึงมันจะแย่แต่ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี อาจจะเป็นอาการชั่วคราวก็ได้ ลองดูไปอีกสักอาทิตย์ก็แล้วกัน ถ้าไม่หายค่อยไปโรงพยาบาล ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ตอนนี้ร้านยังไม่เปิด พระนะ ฝ-ฝรั่ง